และนี่ก็คือตัวกล่องกระจายสัญญาณนะครับทำให้เพื่อนๆสามารถควบคุมไฟของทาง Nanlite ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย ไม่ว่าไฟของทาง Nanlite ตัวไหนจะมีสัญญาณบลูทูธหรือว่าไม่มีก็ตามนะครับ ตัวกล่องกระจายสัญญาณไวไฟตัวนี้สามารถทำให้ไฟของทาง Nanlite ทุกตัวเลย ใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนของเราได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมี product ตัวใหม่ของทาง Nanlite มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้สำหรับคนที่อยากใช้ตัวแอปพลิเคชัน ควบคุมตัวไฟของทาง Nanlite มันมีตัวไฟที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่อาจจะมีอยู่แล้วเราไม่อยากเปลี่ยนนะครับ แล้วอยากจะควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชัน ใช้ตัวนี้เลยครับ Nanlite WSTB1 นะครับเป็น Transmitter Box หรือว่าเป็นกล่องกระจายสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ใช้ไฟพวกตระกูล Forza 500 นะครับ หรือว่าพวก MixPad 60 150 หรือว่าจะเป็นพวกตระกูลทูบตัว C นะครับ พวก 15C หรือว่า 30C พวกนี้นะครับ ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อโดยตรงกับตัวแอปพลิเคชันของทาง Nanlite ได้นะครับ เขาก็จะมีตัวกล่องตัวนี้เข้ามาช่วย ตัวกล่อง Nanlite WSTB1 Transmitter Box ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,190 บาท เป็นประกันศูนย์ไทย COB Media สบายใจหายห่วงได้เลย ถ้าเกิดมีสแตมป์ COB Media แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูของในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ กล่องเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับจะเป็น user manual หรือว่าคู่มือสามารถศึกษาผ่านตรงนี้ได้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยสกรีน Nanlite แล้วก็ชื่อรุ่นของเขานะครับ WSTB1 มา ส่วนตัวด้านหลังเอาไว้เหน็บเข็มขัดได้นะครับ ส่วนตัวด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีอะไร มีแค่รูเอาไว้เกี่ยวกับตัวเชือกนะครับ เอาไว้ห้อยกับพวกขาไฟอะไรต่างๆ ได้เลย ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับพอร์ต Type C นะครับ พอร์ต Type C ตรงนี้เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ built-in ภายในตัวของเขาได้ด้วย ของเขาเนี่ยมีแบตเตอรี่ built-in อยู่ 2,400 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งสามารถที่ใช้งานยาวนานได้ถึง 10 ชั่วโมงเลย แล้วก็หน้าที่ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์ในชุดนะครับเขาก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วย จะเป็น USB มาเลยนะ แปลงนะครับจาก USB ตรงนี้เป็นพอร์ต Type C มีมาให้เลยไม่ต้องไปหาซื้อให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็ตัว USB ตรงนี้ถ้าไฟตัวไหนที่เป็นพอร์ต USB ก็ใช้ตรงนี้จิ้มเข้าไปเลยสำหรับไฟตัวไหนที่เป็นพอร์ต Type C จาก USB ธรรมดานะครับ ให้เป็น Type C แบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ไปเสียบอัพเฟิร์มแวร์ได้เลย โดยการที่จะไปดาวน์โหลดฟังก์ชัน หรือว่าเวอร์ชันใหม่ๆ ผ่านตัวเว็บไซต์ของทาง Nanlite ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จ USB to port Type C นะครับ แบบนี้เป็นสายผ้าถักมา และนี่แหละครับก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ในชุดนะครับ ที่เราได้unbox ออกมาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ราคา 3,190 บาทสำหรับตัว WS-TB1 ตัวนี้นะครับ เป็นกล่องกระจายสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองสำหรับตัวไฟของทาง Nanlite ที่ไม่มีตัวบลูทูธนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานนะครับ ว่ากล่องตัวนี้มันใช้งานยังไง ใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันยังไง สามารถที่จะควบคุมไฟได้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะมาลองใช้เจ้าตัวกล่องของทาง Nanlite WSTB1 ตัวนี้นะครับ ว่าใช้งานยากหรือว่าง่ายแค่ไหนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยด้านข้างจะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ให้เราทำการเปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วอยากจะนำตัวกล่องตัวนี้ไปไว้ตรงส่วนไหนก็ได้นะครับ จะห้อยไว้ที่ขาไฟหรือว่าจะวางไว้ภายในห้องภายในเขตที่เราถ่ายอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ส่งสัญญาณค่อนข้างโอเค ค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ connect ได้ง่ายมากๆเลย อันนี้ผมจะวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันในวันนี้ นี่เป็นแอปพลิเคชันของทาง Nanlite ที่เราจะใช้ควบคุมไฟกันนะครับ ซึ่งไฟในวันนี้ที่เราเอามาใช้จะเป็นตัว FS 200 เป็นตัว PowerTube 30C PowerTube 26C นะครับ ซึ่งตัว PowerTube 30C เนี่ยไม่สามารถปล่อยสัญญาณบลูทูธแล้วก็ Connect โดยตรงกับตัวแอปพลิเคชันได้ ถ้าเกิดไม่มีตัวกล่องตัวนี้นะครับ ก็ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้นะครับสำหรับคนที่มีไฟ tube แท่งแบบนี้เป็นตัวตระกูล C นะครับ 15C 30C อะไรพวกนี้ถ้าเกิดใครมีหลายแท่งแล้วอยากจะใช้ผ่านตัวแอปพลิเคชัน ถ้าเกิดเรา ต้องเปลี่ยนไฟเพื่อไปใช้ซีรีส์ X นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งก็หลักหมื่นขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีหลายตัวแล้วอยากจะควบคุมนะครับ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน ให้หาตัวกล่องตัวนี้นะครับ ของทาง Nanlite เหมือนกัน WSTB1 ตัวนี้มาเลยครับ สามารถที่จะใช้ตัว 15C 30C ได้เลย หรือว่าใครมีตัวตระกูล MixPad นะครับ 60 MixPad 150 อะไรต่างๆ Forza 500 เนี่ยก็ควบคุมผ่านตัวกล่องตัวนี้ได้ หรือว่าตัวไฟที่มีบลูทูธอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ มาอันดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับที่เราจะใช้นะครับเป็นแอป Nanlite ซึ่งวันนี้ผมใช้ตัว Android นะครับ ตอนนี้มันมีทั้ง iOS แล้วก็ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้ว iOS เนี่ยลองใช้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลย สามารถใช้ได้แบบ smooth นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาลองดูกันด้วยว่าผ่านทาง Android เนี่ยจะมี bug ต้องแก้ตรงไหนหรือเปล่านะครับ ดูว่าใช้งานผ่านตัว Android แล้ว smooth หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะดูไปในคลิปนี้ทีเดียวเลยนะครับเปิดตัวกล่องเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชันนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยจะโล่งๆแบบนี้เลยสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ หรือว่าคนที่เคยใช้แล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้connect กับตัวกล่อง WSTB1 ตัวนี้นะครับ ให้กดไปที่ขีด 3 ขีดตรงนี้ได้เลย แล้วก็บวก New Scene ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อได้เลยนะ อันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น WS-TB1 นะครับ ก็คือตั้งชื่อตัวกล่องไปเลย Connect ได้เลยครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ รอเขา Connect กันแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อย เพื่อ Connect เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เขาจะมีตัวบวกตรงนี้ขึ้นมาให้เรากดบวกไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านบน VA Bluetooth เนี่ยจะใช้สำหรับตัวไฟที่มีบลูทูธภายในตัวนะครับ ก็ Connect ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย แต่ว่าตัวไฟที่ไม่มีบลูทูธภายในตัวนะครับ ต้องผ่านตัวกล่องตรงนี้เพื่อปล่อยสัญญาณนะครับ เราก็ให้เลือกมาที่ตัว VA 2.4 กิกตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้ามาเลย พอเข้ามาหน้านี้นะครับ มันจะมีทั้ง Single Color นะครับ สังเกต Single Color เนี่ยจะไม่มีให้เราตั้งค่าอะไรเลยนะครับ Bright Color นะครับ จะมีตัว CT ปรับขึ้นมาให้เราเลือกแล้วนะครับ 3,200 5,600 นะครับผมแล้วก็ 2,700 ถึง 7,500 นะครับ อันนี้แล้วก็จะเป็น Full Color นะครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันก็คือมีปรับ CT นะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็น tint นะครับ หรือว่า G ทับ M สามารถปรับได้ อันนี้เป็น Full Color เลย อันนี้ผมตั้งก่อนเพราะว่าตัวไฟตัวนี้มันมีเควินอยู่ที่ 2,700 ถึง 5,700 เควินโดยประมาณนะครับ ผมก็เลือกไปที่ตรงนี้ได้เลยเรียบร้อยนะครับ แล้วคราวนี้ลงมาที่ด้านล่างจะเป็น Channel นะครับ ซึ่ง Channel ตัวนี้ไฟหลักที่ผมใช้อยู่ส่องสว่างอยู่นะ ตอนนี้เป็น Channel 1 กับ Channel 2 ที่ผมเอาไว้ปรับกับตัวรีโมทนะครับ แล้วคราวนี้ผมอยากจะปรับไอตัวไฟ 3 ดวงนี้โดยที่ไม่ให้มันชนนะครับ ก็ไปตั้ง Channel ไฟ 3 ดวงนี้ให้มันอยู่ใน Channel เดียวกันเป็น Channel 3 Channel 4 Channel 5 ก็ได้ที่ไม่ตรงกับไฟหลักนะครับ ก็ตั้งหลบ Channel ไปนะครับ อันนี้ผมจะแยก control ต่างหากเลยทั้ง 3 ดวงนะครับ ก็จะตั้งตัว 30C ไว้ Channel 3 นะครับผมกดเลข 3 ไปเลยครับ แล้วตัวด้านล่างเนี่ยเราก็สามารถตั้งชื่อได้แบบที่เพื่อนๆดูแล้วเข้าใจเองได้นะครับ ผมตั้งเป็นชื่อของตัวไฟ 30C กดดันออกแบบนี้นะครับ มันจะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาแบบนี้เป็น 30C นะครับ แล้วก็มี Channel บอก Channel 3 นะครับคลื่นสัญญาณเป็น 2.4 กิกนะครับ เรากดเข้าไป เมื่อเรา Connect เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรา Connect ไฟตัว 30C เข้ามาอยู่ในตัวแอปพลิเคชันได้แล้ว โดยปล่อยสัญญาณ 2.4 ของเขานะครับ Channel ของเขาเนี่ยผ่านตัวกล่องตรงนี้ แล้วก็ตัวกล่องตรงนี้จะปล่อยสัญญาณที่เราเชื่อมต่อไปเข้ากับตัวแอปพลิเคชัน อันนี้ผมก็สามารถที่จะปรับความสว่างได้แล้วนะครับสำหรับตัวไฟ Power Tube 30C ตัวนี้นะครับนี่ ถ้าถามว่า delay ไหมผ่านตัวกล่องนะครับ ผมถือว่ามันไม่ delay นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้ผมสั่งกด 100% มาเลยนะครับ 0% 100% เห็นไหมครับ ไม่ได้ดูว่า delay เลยนะครับ ปรับเปลี่ยนเควิน 2,700 เควิน 7,500 เควิน เห็นไหมครับ สั่งปุ๊บมาปั๊บเลย เหมือนเราใช้งานตัวบลูทูธที่อยู่ในตัวไฟของเขาเองเลยนะครับ ค่อนข้างไว แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ อย่างเช่น HSI ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลื่อนสีได้เลย แบบนี้ใช้วงล้อก็ได้ หรือว่าจะตั้งค่าเองก็ได้นะครับ แบบนี้หรือว่าจะกดถ่ายก็ได้นะครับ อยากได้สีไหนอะไรประมาณนี้ ก็สามารถที่จะ สั่งกดถ่ายแบบนี้ได้เลยต้องการสีฟ้าแบบนี้กดถ่ายปุ๊บกดถ่ายปุ๊บกดดันออกนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ไฟ ที่มีสีคล้ายกับตัวกล่องตัวนี้ที่เราได้ถ่ายไปนะครับแล้วก็พวกโหมดเอฟเฟกต่างๆนะครับก็ใช้งานได้หมดเลยนี่พวก Hue Loop อะไรต่างๆที่เขามีมาให้เนี่ยสามารถใช้ได้เลยสั่งผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ทั้งหมดนะครับเราจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเราก็มากดที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็บวก new ตรงนี้ไปเลย แล้วก็ VA 2.4 นะครับเป็น full เหมือนเดิมนะครับผมจะเลือกเป็น Channel ที่ 5 นะครับอันนี้ผมจะปรับเป็น Channel ที่ 5 แล้วก็ 6C ก็คือไฟ tube แท่งตัวเล็กตัวนู้นนะครับแค่นี้เองนะครับหน้าจอของเราเนี่ยก็จะมีตัว tube 6C ขึ้นมาอีก 1 ช่องทางแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปเลยคราวนี้เราก็สามารถควบคุมแยกได้แล้วนะแค่นี้เองนะครับเราก็ควบคุมไฟอีกดวงหนึ่งได้แล้วนี่ตัวนี้นะครับ Power Tube 2 6C ก็เหมือนเดิมเลยคือสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเพิ่มแสงปรับเปลี่ยนค่าเควินได้เหมือนเดิมนะครับแบบนี้ไฟเหลืองไฟส้มไฟขาวปรับได้หมดนะครับปรับโหมด HSI ได้นะครับ แบบนี้เหมือนกันเลยควบคุมได้หมดเลยปรับเอฟเฟกต์ไฟได้นะครับ คือปรับได้ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะปรับได้ละเอียดกว่าการที่เราใช้ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับตอนนี้เราก็มีไฟ 30C แล้วก็ 6C ไว้ตรงนี้ถ้าเกิดอยากเปิด 30C ผมก็ไปกดที่ขีด3ขีดแล้วก็กด New ตรงนี้นะครับกด VA 2.4 เลือกไปที่ Channel 4 นะครับตรงนี้แล้วก็ตั้งชื่อเลยครับตรงนี้จะตั้งเป็น FS 200 กด done ครับตรงนี้หน้านี้นะครับก็จะมี ช่องย่อยขึ้นมาแล้วเป็นตัว FS 200 แบบนี้สั่งเปิดได้เลยครับแบบนี้อันนี้ผมก็เปิดตัวไฟนะครับ FS 200 เรียบร้อยแล้วแบบนี้ปรับ dim แสงได้เลยแบบละเอียดนะครับ0จนถึง 100% แค่นี้เองนะครับในการ ตั้งค่าในตัวแอปพลิเคชัน Create ตัวไฟเข้าไปนะครับแบบนี้ ก็ 3 ดวงเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยเราก็สามารถสั่งควบคุมไฟทั้ง 3 ดวงได้แล้วนี่แบบเห็นค่าทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้ นี่ปรับเป็นโหมด HSI นะครับแบบนี้ตรงนี้ผมต้องการไฟสีแดงตัว 6C ต้องการไฟสีน้ำเงินผมก็ปรับเปลี่ยนได้เลยเป็นโหมด HSI นะครับ สีแดงสีน้ำเงินแบบนี้เราก็สามารถควบคุมไฟได้ทั้งหมดวิธีการเอาไฟเข้ามาก็จะใช้วิธีการเดียวกันแบบนี้ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดใครอยากใช้ผ่านกล่องตัวนี้ก็ใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับและนี่แหละครับก็คือตัว Nanlite WSTB1 นะครับหรือว่าตัวกล่องกระจายสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัวไฟของทาง Nanlite แล้วอยากจะใช้ตัวแอปพลิเคชันแต่ว่าตัวไฟของเพื่อนเนี่ยไม่รองรับการใช้บลูทูธการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับก็มีกล่องตัวนี้ได้เลยสามารถที่ใช้งานผ่านตัวแอปได้เลยสำหรับตัวไฟของทาง Nanlite ที่ไม่มีการปล่อยสัญญาณบลูทูธนั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมี product ตัวไหนของทาง Nanlite มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้วสวัสดีครับ